อะไรสั่นคะลูก
เนี่ย
อ๋อ
หนูทำไม่โดนเหรอคะ
ค่ะ ทำไมหนูเก่งจังเลยคะ
เราก็ต้องเคย
ดึงให้สุดนะคะลูก
แล้ว
อ๋อ ค่ะ ระวังโดนมือนะคะ
เพราะนี้มันแหลมนะคะ
ใช่ค่ะ ดึงให้สุดลูก โอเคค่ะ
จึ๊บ
ดึง
ดึงไม่ฉุดก็เป็นไร
มันได้มันจะพันกันนะคะ โอ้เข้าไปลึกจังเลย
ค่ะ ทำต้องทำไปเลยค่ะ
<laughs> โดนขาเด็ก
ทำไปเลย
อ๋อค่ะ เก่งมากนะคะ ใครสอนน้องกัสจังคะ
ยายค่ะ
อ๋อ ยายคานเหรอคะ
ค่ะหนูรู้แล้ว
อ๋อ หนูก็เลยทำเป็นเหรอคะ
ค่ะ
เก่งมากค่ะน้องกัสจัง
เฮ้ยไม่ยอมเข้าเลย
เขายังคะ
ไม่ยอมเข้าเนี่ย
ดันดัน ดันแรงๆลูก ดันแรงๆ เอาเข้ารูใหม่ เข้ารูใหม่ ดึงออกก่อน ดึงออกก่อน เอาเข้ารูใหม่ โอเคไหมคะ
ทำง่ายนะ
โอเคค่ะ
อย่าไหม
ระวังโดนมือนะคะ
เราไม่ยอมไป
โอเคค่ะ
ไม่ยอมมาเลยเชือก
ดึงให้สุด
เราจะยังขาดอยู่เลย
อ๋อ ตรงนั้นยังขาดอยู่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ย เข้า เอาใหม่ เอาใหม่ ดึงออกใหม่ลูก อันนั้นมันเข้าไปนู้น ดึงออกใหม่ ดึงได้ เอาใหม่ แทงใหม่ค่ะ โอเคค่ะ
ลุกเกินเหรอคะ
ค่ะ
ลึกเกินเหรอคะ
ลึกเกินค่ะลูก นั้นแล้วก็พันได้ก่อนค่ะลูก อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึง พันได้
พันไม่เป็น
พันได้ตรงเนี้ยค่ะ นั่นแหละ พันหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งดึงก่อน ดึง เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งค่ะ
ก็ทำไม่เป็น
หนูดึงออกก่อน ดึงออกก่อน ดึงออกจากได้ก่อนค่ะ ดึงออกจากเข็มก่อนลูก เอาได้ พันเอาข้างบนพันค่ะ พันด้านเดียวลูก เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง พันด้านเดียว
ไม่หนูพันไม่เป็นหรอกเนี่ย
มีสอนไงลูก
พันงั้นหนูดึงแน่
โอเคค่ะ อย่างนี้นะคะ มา เดี๋ยวมีสอนพันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนี้มันเข้าไปลึกไปค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยพันอย่างเงี้ยค่ะ เอาตูดด้านนี้พันนะคะ
ไม่เคยพันให้
พันหนึ่งรอบ
เอาขึ้นเหรอคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งค่ะ พันสองรอบ
ดูนี่
พันสามรอบก็ได้ค่ะ ดึงเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัดได้ค่ะน้องอาจัง
มันไม่ตัดเลยเนี่ย
พอแล้ว พอแล้วค่ะลูก ดึงได้แล้วค่ะ ตัดได้แล้วลูก อ๋อ ยังไม่เสร็จเหรอคะ
มันไม่ถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อ นี่ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะคะ
ไม่ถ่ายเลยค่ะ
พั น ถ่ายแล้วค่ะ น้องจังทำอะไรอยู่คะ
หนูหาอันนี้อยู่ค่ะ
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะคะ
วันไหน
หนูเขาเรียกหนูทำอะไรนะคะ
เย็บ
เย็บอะไรคะ
แมวน้ำ
อ๋อ เย็บแมวน้ำนะคะ
เป็นสีฟ้า
อ๋อ ค่ะ
ว้าว
เก่งมากค่ะ
สวยดีเนี่ย
สวยไหมคะ เก่งมากค่ะ น้องอาจังเก่งมากค่ะ
ใช่แบบนี้ไหมคะ
ค่ะ ระวังโดนมือนะคะ แล้วก็พันค่ะ
ไม่ยอมเข้ามา
ดันค่ะลูก <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่
อ๋อ นึกว่าเสร็จแล้วไม่จะได้ให้หนูพันได้ไงลูก
มีใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ถ้าเสร็จบอกมินะคะ มิจะให้หนูพันได้ลูก
มีเสร็จแล้ว
โอเคมิ
มีพันเลยค่ะ
งั้นหนูแทงใหม่ค่ะ แทงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมิจะให้หนูพัน ค่ะ แป๊บนึงค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็พัน ดันเข็มเข้าอีกหน่อยค่ะ นี่นะคะ แล้วพันหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตัดได้ค่ะ พอแล้วลูก พอแล้ว
นี่
พอแล้วค่ะ ตัดได้เลย
มียังไม่เสร็จเนี่ย
อ๋อ ก็หนูบอกว่าเสร็จแล้ว ได้แล้วค่ะ
เข็มหายไปไหนเนี่ย เพราะอะไรนี่
ค่ะ ตัดเลยค่ะ
ไม่จับมันไว้ค่ะ
ค่ะ ตัดขึ้นข้างบนหน่อยค่ะ ขึ้นมาอีกหน่อย ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน
ไม่ต้อง
ตัดขึ้นมาหน่อย ตัดขึ้นมาหน่อยลูก ตัดขึ้นมา โอเคค่ะ นี่ หนูดัน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เนี่ย ตัดตรงนี้ลูก หนูดันกรรไกรขึ้นมาอีกหน่อย เก็บด้วยค่ะ เก็บให้เรียบร้อยด้วยค่ะน้องอาจารย์
เดี๋ยวเราหา มันขาด
มีอันไหนขาดอีกไหมคะ
ค่ะ หนูอ่านดู